สวัสดีเจ้าในช่องสาวเฟิร์นคนพะเยานะเจ้า วันนี้สาวเฟิร์นกะ อยู่ที่ บ้านร้างเนาะ บ้านร้างนี่ร้างมาเป็นสามสิบสี่สิบปีแล้วนะเจ้า กะ บ่มีคนอยู่ เจ้าของเขาเป็นปลัดอำเภอนะเจ้าเขาย้ายไปอยู่ เขาย้ายไปอยู่ในตัวจังหวัดเขาก็เลยบ่ได้มานะเจ้า ตรงนี้ก็เลย เป็นบ้านร้างนะเจ้า ฝนตกเนาะ สาวเฟิร์นแดดมันกำลังจะออกเนี่ยฝนมัน ตกไปแล้วที่นี่มันก็หยุด ก็เขตก็จะอยู่หั่นนะเจ้าตรงเสาไฟฟ้านะเจ้า ก็หน้าที่ก็เยอะอยู่เดี๋ยวสาวเฟิร์น จะพาเข้าไปข้างในนะเจ้า อันนี้ก็จะเป็น ทางประตูเข้าเนาะ ประตูเข้าบ้านคิดดูเถอะตั้งแต่รุ่นไหน กลางค่ำกลางคืนมาก็น่าได้กลัวเนาะ แต่ก็บ่กลัวนะเพราะว่ามีบ้านคนอยู่หันหลังหนึ่ง มีหลังเดียว เจ้า เดี๋ยวเฟิร์นจะพาเข้าไปเนาะ ก็มีรั้วเหล็กอยู่นะเจ้าฮะแต่รั้วเหล็กเขามันพังแล้วเนาะ บ่มีคนอยู่มันก็พังที่เจ้าฮะ ไม่อะอย่างกระพุ หมด คนบ่อยู่แล้วก็จะอี้ละ ร้างมาเมินแล้วนะเจ้า ลูกหลานก็บ่ได้มาอยู่เนาะก็ ถ้าจะเรียนต่อหรืออะไรอย่างเนี้ย ฐานะดีน้อยหนึ่งก็มีที่อยู่ก็ยังดีเนาะ ไปได้ดีได้ดีกันแล้ว ลูกหลานก็เรียนต่อไปติ๊กๆนี่ก็จะมีต้นมะขามนะเจ้าก็สุดปุ้นนะเจ้าเขาปลูก ต้นมะขามไว้ แต่วันนี้เฟิร์นพามาดูบ้านร้างเนาะ ก็บ่จักจะไปไหนแดดก็กำลังจะออกนะเจ้าฝนมันตก ฝนตกหนักขนาด ตรงนี้มันเป็นฮ่มมะขามมาได้เนี่ยมันก็เลยบ่ค่อยเปียก ตรงนั้นก็จะจะเป็นบ้านคนจะเป็นไอ้ อ่างน้ำของ ชาวบ้านนะเจ้า ก็ถึงเขตที่ก็ถึงขอบรั้วนั่นนะเจ้า เฟิร์นพาดูเนาะ คลิปนี้ก็ ไม่ได้ไปถ่ายไกล ถ่ายแต่บ้านร้างเนี่ย จะให้ดูบ้านร้าง เจ้าเขาก็ล็อกประตูไว้หมดเลยนะ เขาก็กันเนาะกลัวคนใจไฟอย่างเงี้ยเนาะ เฟิร์นก็บ่เคยเข้ามาสักเทื่อ ก็ครั้งแรกเนี่ยที่เข้ามาเนี่ย บ้านร้าง หก ก็หกก็หกอยู่นั่นแหละแต่ว่ามันหกต้นไม้มาได้ กิ่งมะขามบริเวณแถวนี้ก็เขาจะปลูกต้นมะขามไงมะขามหวาน เจ้า เขาปลูกมะขามหวานกัน บ้านไข่บ้านมันนี่เตอะ ล้อมรั้วรั้วไข่รั้วมัน สังกะสีกระปิวมาแล้วนี่ บ้านก็ทรุดโทรมอยู่ เพราะว่าหลายปีแล้วเนาะร้างมาหลายปีแล้ว ก็ปกตินั่นแหละร้างหลายปีแล้ว สามสิบปีแล้ว ก็ปกติ อันนี้ก็จะเป็นตั้งหลังนะเจ้า เพิ่นก็จะให้พอเนาะ มันก็จะเป็นห้องครัวนะ ก็พอดีติดมีบ้านคนอยู่ที่เขาติดกันไง ก็บ่น่ากลัวตัวใดแต่กลางคืนมาก็ถ้าจะวังเวงอะ บ้านร้างเขาก็พื้นที่นี้เขาก็จะปลูกต้นมะขามเต็มเลยนะเจ้าจนไปพดปุ่นนะเจ้า พด พด อัน ตรงหันถ้าจะเป็นยุ่งเข้าเก่าเขาน่ะ นะบริเวณตรงปุ่นกับติดปุ่นนะเจ้า ตรงนี้ตรงปุ่นก็จะเป็นวัดนะเจ้าวัดห้วยเกียง วัดห้วยเกียงจะอยู่ฝั่งพุ่นนะเจ้า นะตรงนั้นก็จะเป็นถนน ก็ติดถนนเนี่ยก็บ่น่าดีกว่าตัวใดนะเจ้า ก็ ดูต้นมะขามเถอะ เขาไปเมินบ่เมินอะ <laughs> ต้นทั้งใหญ่ทั้งสูง ก็ คลิปนี้สาวเฟิร์นก็ขอจบ ตีเนี้ยเนาะตีบ้านร้างเนี่ยเนาะ ก็บ่ฮู้ว่า เนี่ยลมฟ้าลมฝนมันมาเห็นเหมาะ ก็กลัวฟ้านะเจ้าก็จะหยัง เฟิร์นเป็นคนที่กลัวฟ้ามาก ฝนก็กำลังจะตก ถ้าเสียงฟ้าฮ้องน้อยหนึ่งเฟิร์นก็บ่สู้แล้วนะเจ้าเพราะว่า ถ้าถ่ายวิดีโออยู่ในเฟิร์นก็จะปิดเลยอะ แต่เก้าอี้เนาะ ก็จะได้ก็ ขอติดตาม ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ฮับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยา จะใดก็กดไลก์ กดติดต๋าม และถูกใจ๋ก็กดแชร์ไปหื้อตวยนะเจ้า ก็คลิปนี้ก็สาวเฟิร์นเอาบ้านร้างนี้มาฝากเนาะ บ้านร้างหลังนี้ก็ตั้งอยู่ตี้บ้านห้วยเกี๋ยง อำเภอจุน จังหวัดพะเยานะเจ้า ขอบคุณเจ้า